Summer Event Update ถึงชื่อช่องผมมันจะดำแต่ใจผมไม่ได้ดำเหมือนชื่อช่องนะครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเลย อยู่กับผมเองฟิวนายบัญชีดำเช่นเคยนะครับผมนะ Bedwars เนี่ยก็ได้ทำการอัปเดตในส่วนของ Summer Event เข้ามานะครับผมนะถึงแม้นี่จะเดือน เจ็ด แล้วก็ตามนะครับผมนะอีก สาม เดือนก็ฮาโลวีนเนาะอย่ามาเสียเวลาเลยดีกว่าไปอ่านอัปเดตกันเลยนะครับผมนะว่าใน Summer Event เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะไปเริ่มกันเลย ตัวอย่างแรกที่เข้ามาเลยนะครับผมนะก็จะเห็นได้ชัดเลยเนาะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของล็อบบี้นะครับผมนะที่จัดเป็นธีมชายหาดหน้าร้อนเลยนะครับผมนะซึ่งในตอนนี้จัดเป็นธีมของอ่าหน้าร้อนธีมโจรสลัดนั่นเองนะครับผมนะก็ดูเข้ากันดีเนาะ ถ้าพูดถึงหน้าร้อนก็ต้องพูดถึงชายหาดถ้าพูดถึงชายหาดต้องพูดถึงอะไรครับ แน่นอนโจรสลัดครับ แล้วก็นี่เห็นไหมครับอ่าไอคอนซ้ายซ้ายมือนะครับผมนะที่เขียนว่า summer แน่นอนครับนี่นะครับผมนะกิจกรรมใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ตัวอย่างแรกที่เพิ่มเข้ามานะครับผมนะกิจกรรมขุดสมบัติของ Oasis นั่นเองครับผมผู้เล่นจะต้องร่วมมือกันไขปริศนานะครับผมนะเพื่อค้นหาหีบสมบัติที่ซ่อนอยู่นั่นเองครับผมนะ โดยรายละเอียดก็จะมีกิจกรรมเนี่ยมันจะดำเนินไปทุกๆสัปดาห์นะครับผมในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันก็จะมีคำใบ้นะครับผมนะปริศนานั่นเองเนาะนี่ตรงนี้ ที่คุณนำมาหาใส่คำใบ้ไปนั่นเองโดยผู้เล่นเนี่ยจะต้องค้นหาอ่าเล่นเกมและค้นหานะครับผมนะคำใบ้ต่างๆที่ซ่อนอยู่นะครับผมนะเพื่อปลดเพื่อปลดล็อกไปยังคำใบ้ต่อๆไปเพื่อให้มันครบนั่นเองเนาะต่อมานะครับผมนะในส่วนของ Treasure Chest นั่นเองนะครับผมนะ ก็คือการล่าสมบัติรายวันนั่นเองเนาะวิธีการเล่นนะครับผมนะ เข้าไปเล่น map ปกตินะครับผมเข้าไปที่ร้านค้าหรือว่าตัวของ เอ็น พี ซี Item Shop นั่นเองนะครับผมนะซื้อแผนที่ขุมทรัพย์นั่นเองนะครับผมนะ แผนที่เนี่ยพอเราซื้อมาแล้วมันจะมันจะบอกจุดนะครับผมนะที่มีกล่องสมบัติอยู่ภายใน map นั่นเองนะเนาะที่มันซ่อนอยู่ไว้น่ะพอเราเปิดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะครับผมนะอืมมันก็จะมีพวกทรัพยากรต่างๆนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น iron หรือ emerald นั่นเองนะครับผมนะและสำคัญเลยคือเราจะได้สกุลเงิน ที่เป็นสกุลเงินตาหัวกะโหลกนั่นเองนะครับผมนะของอีเวนต์นี้เนาะ ได้วันละสามครั้งเท่านั้นนั่นเองเนาะสำหรับการล่าสมบัตินั่นเองครับผม เพราะมีในส่วนของเช็คอินรายวันนั่นเองนะครับผมนะซึ่งผมเนี่ย อ่าเข้ามาเล่นไม่ทันเนาะเนื่องจากว่า ติดปัญหาเล็กน้อยนะครับผมนะก็เลยพลาดไปหนึ่งเออไม่เออหนึ่งวันนั่นเองนะครับก็พอคุณล็อกอินจนถึงวันที่ยี่สิบนะครับผมนะสิ่งที่คุณจะได้ก็คือ lifeguard Lazy นะครับผมนะ ประมาณนั้นครับผมนะในส่วนของ อ่าเห็นตรงนี้ไหมครับในส่วนของ summer time อ่าอะไรก็เป้าหมายอันนี้ก็คือผู้เล่นทั้งหมดเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะใครก็ตามแต่ที่เล่นในเซิร์ฟอ่าเล่นใน map ของ Bedwars นะครับผมนะเป็นอีเวนต์ global นั่นเองนะครับผมนะรายละเอียดก็คือ มันจะนับความสำเร็จของผู้เล่นทุกคนนะครับผมนะที่ทำได้ณตอนนี้นะครับผมนะตัวอย่างเช่นเปิดกล่องไปแล้วกี่ครั้ง เล่นไปแล้วกี่แมตช์ชนะในโหมดกิจกรรมเนี่ยรวมไปแล้วกี่รอบนะครับผมนะเมื่อผู้เล่นทุกคนเนี่ยทำเป้าหมายได้ครบจำนวนหนึ่งมันก็จะมีของรางวัลแจกฟรีให้ทุกคนนะครับผมนะที่เข้าร่วมเล่นกิจกรรมใหม่ในสัปดาห์นั้นๆนั่นเองเนาะ มาดูในส่วนของ shop ของอีเวนต์กันบ้างนะครับผมนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมนะในส่วนของ skin ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาถึงสอง skin นั่นเองนะครับผมนะที่ให้ได้สะสมนั่นเองโดย skin ตัวแรกนะก็จะเป็น skin ของคริฟนั่นเองนะครับผมนะอ่าจะมาในชุดของอ่าวิญญาณกลาสีนั่นเองเนาะต่อมาก็คือของเอ่อวาเลนนั่นเองนะครับผมนะเป็นพ่อค้าเนาะอันนี้ก็จะเป็น Q Effect นั่นเองนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ถูกเพิ่มขึ้นมานั่นเองแต่จะถูกเพิ่มขึ้นมาในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมนะคาดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านั่นเองเนาะอ่า emote นั่นเองเนาะ emote เล่นวอลเลย์บอล emote อ่านั่งสบายๆนั่นเองนะครับผมนะเอฟเฟกต์ตีเตียงกล่อง diamond แล้วก็ล็อบบี้เอ่อ lobby gadget นั่นเองนะครับผมนะสติ๊กเกอร์ emote กล่องทอง แล้วก็ของรางวัลอีกมากมายนั่นเองนะครับผมนะ ต่อมานั่นเองนะครับผมนะนั่นก็คือในส่วนของ Limited Item นั่นเองนะครับผมนะที่ถูกเพิ่มขึ้นมาในสัปดาห์นี้นั่นเองเนาะเป็นส่วนของ Summer Event นั่นเองนะก็สิ่งที่ถูกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือมันก็มีทั้งหมดอ่าสองอย่างด้วยเองเองด้วยกันเองนะครับผมนะอย่างแรกเลยก็คือแตงโมนั่นเองนะครับผมนะเป็น item ที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับผู้อ่าผู้เล่นได้นะครับผมนะแล้วที่ปั่นเลยก็คือมันเนี่ยสามารถพ่นเมล็ดแตงโมผลักศัตรูเนี่ยให้ออกไปกันเออให้กระเด็นออกไปได้นะครับผมนะอย่างที่สองนะครับผมนะก็คือปืนฉีดน้ำนั่นเองเนาะสามารถยิงใส่ศัตรูนะครับผมนะเพื่อลดเกราะศัตรูได้นั่นเองนะดับไฟบล็อกที่ถูกเผาได้นั่นเองอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับผมตัวต่อมานะครับผมนะก็คือในส่วนของแผนที่นั่นเองนะที่จะมาใหม่นั่นเองไอ้ที่นำกลับเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมนะมันเริ่มกันเลยว่ามีอะไรบ้างหมวดของสามสิบ สามสิบนะครับผมนะสิ่งที่จะเข้ามาคืออ่าคริสเอ่อ Citadel นั่นเองครับผมนะ Desert Oasis นั่นเองครับผมนะแคมป์อ่าแคมป์แคมป์ซิแคมป์ไซต์เอ่อสักอย่างนั่นเองนะครับผมนะขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Squad หรือว่าโหมดเล่นเป็นทีมนะครับผมนะ Desert Oasis Swamp Forest นั่นเองเนาะโหมดของดูอ่า Duo Duo นะครับผมนะก็คือโหมดคู่ Desert Oasis Forest Citadel แล้วก็ Vola แล้วก็โหมดของ ห้า วี ห้า หรือก็คือโหมดนี้นั่นเองเนาะซึ่งอ่าเรียกว่าไงดีหาไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่นั่นเองนะครับส่วนตัวผมหาค่อนข้างที่จะนานเนาะไปหาเล่นแรงอ่ะมันยังจะไวกว่าอีกเนาะเออสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอ่าแผนที่ที่นำกลับมาเล่นนะก็มีของ Blossom นั่นเองนะครับผมนะต่อมาในส่วนของโหมดพิเศษอื่นๆที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมนะอ่าไม่ใช่โหมดพิเศษเป็น map ที่เพิ่มขึ้นมาในโหมดของ Arcade นั่นเองนะครับผมนะดูว่ามันมีอะไรบ้างในส่วนของ Skywar อ่ามันก็จะมีอ่าแผนที่ Oasis เพิ่มขึ้นมา Duo Duelist นะครับผมได้มีในส่วนของ Oasis เหมือนกันเนาะกันเกมก็ Oasis นั่นเองนะครับผมในส่วนของ Buff Nerf เนี่ยไม่มีนะครับผมนะเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วมันทำการ Buff Nerf เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมนะและแน่นอนครับผมนะว่าลืมอัดอีกแล้วนะครับผมนะ อันนี้อันนี้ไม่มีข้ออ้างนะครับผมนะผมลืมจริงๆนะครับผมนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะผมสัญญาครับผมนะสัปดาห์หน้าถ้ามีอัปเดต อะไรเนี่ยผมจะรีบมาทำเลยนะครับผมนะเพื่อไม่ให้ทุกๆคนเนี่ยพลาดอัปเดตของ bedwars นะครับผมนะอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ บายจ้า ตีเตียงกันให้สนุกนะครับผมนะ